รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก โคโค่บัคเก็ตความสดชื่นเจาะได้ง่าย ดื่มได้ทุกที่ Product of Thailand by NC Coconut ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดิฉันก็ได้นัดหมายกับคุณณรงค์ศักดิ์ชื่นสุชน กรรมการผู้จัดการของ NC Coconut หลังจากที่พี่สัมภาษณ์ คุณหนุ่ยไปเมื่อหลายเทปก่อนเนี่ย
ครับผม
มันเกิดข้อข้องใจหลายคนที่เขาบอกว่า เขายังไม่ค่อยเคลียร์เขายังไม่ค่อยเข้าใจ ในแง่มุมที่ว่าทำไมวันนี้ NC Coconut ถึงเห็นความสำคัญที่จะต้อง คัดเอาพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่ดี แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วย
พันธุ์มะพร้าวมีความสำคัญ
ค่ะ
มากๆก็เพราะว่าอย่างแรกเลยคนปลูกมะพร้าวก็คิดถึงรสชาติต้องหอมหวานตรงตามที่ตลาดต้องการอย่างแรก
อืม ค่ะ
อย่างที่สองคนปลูกก็อยากได้ผลที่ดก
ค่ะ
ได้ผลตอบแทนที่ดีตอนนี้เรื่องของการเพาะโดยธรรมชาติเนี่ยสมมุติเอามะพร้าวมา100ลูกเนี่ยเราไม่สามารถเอาลงแปลงเพาะแล้วจะขึ้นได้100ลูก
อืม
ตามจำนวนที่เราลงแปลงมันเป็นไปได้ยากเปอร์เซ็นต์การขึ้นอาจจะ50
อืม ค่ะ
60 70เพาะโดยวิธีธรรมชาติเนี่ยเราไปสอยมะพร้าวมาจาก10ต้นมันมีความจำเป็นต้องใช้มะพร้าวจำนวนมากในการเพาะ
อืมอืม
เราก็ไม่รู้ทั้ง10ต้นน่ะจะเป็นพันธุ์แท้ 100% หรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ เราเห็นว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่กำลังมีอนาคตไปได้อีกไกลสิ่งหนึ่งที่เราจะรักษาตลาดไว้ได้คือเรื่องคุณภาพถ้าอัตราการเติบโตของความต้องการหรือ
ค่ะ
demand จากตลาดโลกมันมีเข้ามามากเนี่ยถ้าเราขยายพันธุ์โดยไม่มีทิศทางวันหนึ่งพันธุ์ไม่ดีมันจะเข้าสู่ตลาดเยอะ
อืม อืมอืม
มันจะเสียเรื่องของคุณภาพ
อืมอืม
เราก็คิดถึงเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญ
อืม ค่ะ
เราคิดว่าการขยายพันธุ์โดยระบบ tissue culture นะครับพี่หน่อยอย่างแรกที่ได้คือ
อืม
cloning copy มาเหมือนแม่พันธุ์แม่พันธุ์ให้ผลผลิต
อืม
ดกดียังไงคุณภาพหวานหอมอร่อยยังไง ที่เราก๊อปปี้มาเหมือนกันพอเลี้ยงเนื้อเยื่อเหมือนก๊อปปี้มาเนี่ยมันก็จะได้เหมือนกันเลย
อืม อืมอืมอืม
นะ ข้อที่2เนี่ยเรื่องของปริมาณการขยายพันธุ์ถ้าโดยธรรมชาติเนี่ยเราขยายได้แค่100ลูกสมมุติ
อืม
งอก 50% 60% 70% ก็แล้วแต่
อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเพาะแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับพี่
ค่ะ
เราจะต้องการที่เราเอามาจาก1ลูกเนี่ยนะครับ
ค่ะอืม
เราจะขยายเป็น100ต้น500ต้น 1,000 ต้น 10,000 ต้น 100,000 ต้นทางวิทยาศาสตร์ทำได้
อืม
แต่เราต้องคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพที่เพาะออกมาได้แล้วเนี่ยต้องมีความเหมือนพ่อแม่
อืม
100% เนี่ยเราก็ต้องดูว่าปริมาณเท่าไหร่ที่เหมาะสม
ค่ะ อืมอืม
ไม่เกิดค่าความเบี่ยงเบน
อืมสำคัญเลยอืม
อันนี้เราคิด อันนี้สำคัญเลยทางวิทยาศาสตร์เขาก็ต้องรู้ว่า
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาละโมบแบบเอาจำนวนเยอะๆถึงแม้มีวิธีการที่เขาค้นพบว่าทำได้ก็ตาม
ใช่แต่เราก็ทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะเสียคุณค่าของพันธุ์อันนี้คือเราก็ต้องเอาปริมาณที่
อืม เหมาะสม
เหมาะสม
อืม
เพาะมาแล้วได้พันธุ์แท้ 100%
นั่นหมายความว่าวันนี้ ในทิศทางที่เราทำงานวิจัยที่บอกว่ามีการออกข่าวมาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมว่าเราสามารถทำสำเร็จเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ในแง่ของปริมาณที่เราจะได้จากพันธุ์ดีต่อต้นเนี่ยในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยเราสามารถคะเนได้แล้วว่าค่าเบี่ยงเบนที่มันถือว่าน้อยที่สุดและมีความใกล้เคียงกับพ่อแม่มากที่สุดมันจะมีจำนวนสักเท่าไหร่ไหมคะ
คืออาจารย์ก็ประมาณไว้ที่1ลูกขยายไปที่ 1,000 ต้น
1 ผลต่อ 1,000 ต้นนี่ทำได้
ทำได้
นะคะตรงนี้เป็นคำตอบที่หลายคนเขาสงสัยเขานึกว่าจะไปเสียเวลาเลือกพันธุ์เนื้อเยื่อทำไม ถ้าเผื่อว่า1ลูกมันก็ต้องไปทำเนื้อเยื่อแล้วก็ได้1ต้น
นะฮะ
เข้าใจแล้วนะคะดิฉันมาถามเพื่อตอบคำถามคนที่ยังสงสัยเรื่องของวิธีการขยายพันธุ์แบบการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของมะพร้าวน้ำหอมเราจะไปดูค่ะว่า NC COCONUT เขาให้ความสำคัญกับการ คัดเขาเรียกว่าลักษณะเด่นที่เขาจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์เพื่อไปสู่ขบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเขาดูลักษณะแบบไหนบ้าง สิ่งที่เราเห็นในแปลงตรงนี้มันบอกอะไรเราคะ
อายุต้นฮะต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาไม่ได้ว่าต้นจะเตี้ยไปอย่างนี้ตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวที่มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเนี่ยคือการเก็บลูกครั้งแรกเนี่ยเขาเก็บลูกในลักษณะที่ต้นยังเตี้ยๆเราเอามือไปจับลูกได้อันนี้เขาเรียกต้นเตี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็ต้องสูงขึ้นโดยธรรมชาติพี่เห็นไหมหนึ่งใบเนี่ยหนึ่งใบหนึ่งทางเนี่ยมันก็จะมีใบรอบต้นมันก็จะสูงสูงซึ่งขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อ
ปีหนึ่งอะนะฮะ
ค่ะ
พี่จะเห็นอันเนี้ยรอยอันเนี้ย
ค่ะ
รอบต้นอ่ะ20ทาง
ค่ะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านข้างด้านทุกด้านวนกันไป
อืม
ถ้าพี่นับรวมกันเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งก็จะสูงประมาณสัก 20%
อืมอืม
นะครับอันนี้พี่จะเห็นความสูงของเขา
ค่ะอายุต้นที่เราจะเก็บพันธุ์เนี่ยมันต้องประมาณสักกี่ปีขึ้นไป
โดยหลักก็ทั่วไปเขานิยมก็ต้อง10กว่าปีขึ้นไป15ปีขึ้นไป20 ปี25ปียิ่งมีอายุต้นมากก็ตัวแม่พันธุ์ก็จะเป็นที่นิยมอาจจะดีกันด้วยในกระบวนการเนี่ยเราเห็นต้นเนี่ยมีเป็นหลายร้อยต้นเป็นพันต้นเนี่ยในขนาดนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเลือกมาทำแม่พันธุ์ได้5ต้นเองนะเราดูลักษณะทางกายภาพเนี่ย
อ๋อ ก็จะดีด้วยนะคะ
ลักษณะคือต้นแข็งแรงสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะใบเนี่ยพี่เห็นนะใบเนี่ยใบยาว
ค่ะ
ทางโค้ง
ค่ะ
แล้วก็ ลูกเนี่ยจันออกมาลูกออกมาเต็มทลายแล้วก็ลูกก็นั่งทางนะนี่คือลักษณะที่ถูกต้องแล้วก็เราก็เอาลงมาเช็คแล้วน้ำหอมหวานอร่อยแค่นั้นยังไม่เพียงพอนะฮะเราต้องมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เอามาเช็คแล้วว่าทั้งหมดเรา
อืม ค่ะ
ตอนที่เราทำเนี่ย
อืม
เราเก็บตัวอย่างจากทั้งหมดเนี่ยนะ
อืมอืม
30-40 ต้นเนี่ยนะ
อืมอืม
เราเก็บลงมาแล้วก็มีเครื่องมือที่ว่าเช็คทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นต้นพันธุ์แท้กี่เปอร์เซ็นต์พันธุ์แท้ 100% พันธุ์แท้ 75% พันธุ์แท้ 50% เราเช็คพันธุ์แท้ได้แค่5ต้นที่เป็นพันธุ์แท้
อืม
100%
อืมเห็นไหมคะ ในจำนวนทั้งขนาดเนี่ยโอ้โหมีจำนวนเกินหลักร้อยแน่นอนอยู่แล้วแต่คุณหนุ่ยถ่ายทอดให้ฟังว่ากว่าจะคัดพันธุ์ที่ดีและเข้าสเปคที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีไปสู่กระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นคัดได้แค่5ต้นเท่านั้นและใน5ต้นก็ต้องทำสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้รู้ว่าต้นนี้เนี่ย
นี่ครับพี่หน่อย พันธุ์มะพร้าวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะพันธุ์มะพร้าวที่ดีเป็นไงกัน
เวลาไปเพาะเขาก็ต้องเอามะพร้าวแกะสีอย่างเงี้ยใช่ไหมไปเพาะ
ประมาณนี้ฮะนี่ฮะในก้นเขาเป็นสันสามจีบเนี่ยฮะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เนี่ยสันสามจีบนี่เขาเหี่ยวแห้งแล้วนะเพราะความชื้นในเปลือกเขาออกไปแล้ว
อืมอืม อืมอืม
แต่เขายังมีสันสามจีบที่ชัดเจนอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
แล้ว พี่ดูตรงท้องฮะเนี่ยท้องลูกเนี่ยเขาแบน
อืม อืมอืม
นะ แล้วเนี่ยตาน้ำเขาอยู่ตรงเนี้ยตาน้ำอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วด้านนี้เขาโหนกอุ้มขึ้นมาเนี่ยลักษณะพันธุ์มะพร้าวก้น
น้ำหอมที่ดีก้นจีบที่ดี
พันธุ์มะพร้าวก้นจีบที่ถูกต้อง
อันนี้ถือว่าเป็นการดูทางกายภาพภายนอกของผลเขานะคะแต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์ที่ทางนักวิจัยที่มากับคุณหนุ่ยเนี่ยดูลึกกว่านี้เยอะเลย
กายภาพ ใช่ ลึกกว่านี้เยอะฮะ
นะคะ
เรามาตรวจ DNA กันเลยฮะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะคงจะเข้าใจในแง่มุมที่ว่าเหตุไฉนทำไม NC Coconut ถึงได้ตั้งธงที่อยากจะพัฒนาการขยายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะงานนี้เริ่มต้นและประกาศชัยชนะแห่งความสำเร็จในวิธีการเมื่อต้นปี 2564
64ประมาณมีนา
ใช่ไหมคะประมาณเดือนมีนาคม แต่ขั้นตอนเหล่านี้จากที่คุณหนุ่ยเล่าให้ฟังนั้นยังคงอยู่ในกระบวนการในการดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดความนิ่งความชัดเจนนักวิจัยจำเป็นที่จะต้องแบบตรวจสอบอย่างเข้มงวดก่อนถึงจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะแต่บนความมั่นใจในเชิงวิทยาศาสตร์และความมั่นใจใน NC Coconut วันนี้เปิดจองหรือยังต้องถามอย่างนี้
ตอนนี้ยินดีเปิดจองแล้วฮะ
เปิดจอง
รับเปิดจองแล้วเราเริ่มกระบวนการเพาะมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีประมาณสักกุมภามีนาแล้วเริ่มกระบวนการเพาะแล้ว
ค่ะค่ะ
เราน่าจะเริ่มส่งมอบสินค้าให้ได้ประมาณต้นปีหน้าโดยประมาณนะฮะเราจะเลี้ยงให้ต้นโตต้นใหญ่เช็คคุณภาพทุกอย่างก่อนส่งมอบตอนนี้รับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
pre-order รับจองได้เรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่า
รับ pre-order นะคะ ค่ะ
เราตั้งใจทำสิ่งนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเราทำแล้ว
ค่ะ
เราทำเพื่อขายพันธุ์แต่เราทำเพื่ออยากให้พันธุ์ที่ดีเนี่ยกับผู้ปลูกผมเองจะเป็นคนปลูกคนแรกเลย
ค่ะ อานะคะ
ที่พันธุ์นี้แหละและเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าปลูกแล้วมันดียังไง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เราต้องการขยายพันธุ์ที่มีผลตอบแทนที่ดีรักษาตลาดของประเทศเราไว้แล้วก็ให้ความเหมือนมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ คนไทยก็มีของดีและคนไทยอย่างคุณหนุ่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะนำพันธุ์ที่ดีไปขยายผลเพื่ออุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าของมะพร้าวน้ำหอมไทยด้วย
ใช่ครับพี่หน่อยจะได้ชอบกินมะพร้าวน้ำหอมของเราไปตลอด <laughs> คนทั่วโลกเพื่อสุขภาพที่ดีและคนทั่วโลกจะได้กินมะพร้าวน้ำหอมที่อร่อยของไทยไปตลอดกาลเลย
<laughs> เพื่อสุขภาพ ค่ะ เออค่ะค่ะ